มาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย จนดึกจนมืด 180 กิโลเนาะ
สวัสดีครับ โอ้
มาค่ะ เลยแวะซื้อตำป่าข้างทางนี่แหละ แวะซื้อตำป่า ปลาหมึกย่างเนาะค่ะ
ปลาหมึกย่าง
กับอันกระดูกอ่อนพี่น้อง ทอดกระดูกอันหยังเขาเอิ้นกระดูกหมูบ่ เอิ้นหยัง กระดูกอ่อน แซ่บ
ครับพี่น้อง
มาค่ะมา กินข้าว กินข้าวแล้วก็จะอาบน้ำนอน อุ้ย เมื่อยรถ ไปเดินทางโดนแล้ว มันเดินทางแล้วเมื่อยพี่น้องค่ะ
ไปครับ มื้อนี้ครับ 400-500 โล กับแล่นไปนั่นมานี่
ตำป่า มานะเอ้ย บ่หนาวบ่ลูก ฝนตกเบิดมื้อเลยอยู่นี่เขาว่า สงสัยตกตั้งแต่เฮาไปเนาะ ช่วง 11 โมง
เป็นยังลูก มาเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่าหั่นแหละ
เอาต้องเผ็ดเด้ กับจางซะหน่อย จางปลาแดก บ่พอปลาแดก แต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง มันหิว กินข้าวเจ้ามันแล้วนะ ทอดสามชั้นจำได้ละ
แซ่บเนี่ย
เมื่อย เมื่อยจนตาโกนเนี่ย
ได้เห็นหม่องใหม่ๆ มันก็สบายหูสบายตาเนาะ
ก็ม่วนอยู่ได้ไป อยากเห็นหยังไปเบิ่งซื่อๆ น่ะ
เห็นแต่ในคลิป
เห็นบ่าวเพชรเบิ่งคลิปแล้วดีดีน่ะ
มักเบิ่งมัน มื้อนี้ก็พ้อแก๊งมาแต่ไสอีกเพิ่นสามคน แต่เฮาก็บ่ลึงบ่แกนเพิ่นก็เห็นก็เดี๋ยวเบิ่งซื่อ
อยู่หั่นเลยติ แก๊งมาแต่ไสน่ะ ถ้ามาแล้วเราก็เอาอยู่หั่นแม่นบ่ มาขออยู่นำลาวบ่หรือแนวใด มาของานเฮ็ดบ่หรือแนวใด
เฮ็ดงาน อยู่นำลาวแล้วก็เฮ็ดงานหน้าที่ไผหน้าที่มัน
เขาก็ให้เงินเดือนติ
เขาจ้างคือธรรมดาค่าแรงบ้านเฮานะ ผู้ใดเก่ง ผู้ใดเก่งดีก็เงินเดือนขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ
ข้อยก็บ่ได้ไปหาลาวเนาะ ให้ลาวถามว่ามาแต่ไสอีก มาล้างถ้วยให้คือว่า
เพิ่นบ่มีเวลาดอกเพิ่นยาก
รับสมัครแม่บ้านล้างถ้วยบ่
งูเหลี่ยมแล้วนะ วันตัวซ้ำขาต้อยอยู่เนาะ
ก็เลยย้าน ก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดดอก ข้อยย้าน
นอนในกรง งัวเพิ่นก็งัวเตี้ย <laughs> ตากตาก
มันยังจะขึ้นมา ตักน้ำมาเทใส่เฮือนได้บัดเนี่ย เช้าอันนี้บ่หนาวเนาะ
เล่นน้ำพร้อม ตรงน้ำฝนไว้ ตรงไว้ล้างถ้วย เอาเฮ็ดจังนี้ ยามฝนตกยามเอาลงไป เอาก็ล้างถ้วยตาราง
เราย่างสุกดีนะ
นี่มันทอดบ่
ย่าง ปลาหมึก
เขาปลาหมึกบ่ ปลาหมึกอะยะ เมียไม่กินแซ่บ หอยเชอรี่ หัวมันใหญ่เลย
ระวังเด้อ
ยายลูกนะ มันเที่ยวได้พอ
หนาวก็หนาว กินบ่เข้า
มื้อนี้เพิ่นไหว้องค์ปู่พญานาค โอ้โห บ่ได้บอกเลย พี่น้องเฮ็ดเองเลย
ตอนออกมาก็ไปนั่งเฮ็ดอีก
อย่าคว่ำเนาะ
เห็นผู้ใหญ่เฮ็ด เฮ็ดตาม ถ้ามันได้ไปเที่ยวคลิปก็บ่ได้ลงเนาะ ได้คลิปหน่อย ถ้าอยู่เฮือนนะใครเนี่ย ถ้าบ่ได้ไปเที่ยวก็ขี้คร้านเฮ็ดพี่น้อง เมื่อย
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
ถ้านั่งในรถก็มีแต่อยากนอน
นายหนูรับปุ๋ย มันสังเกตงัวแล้วบ่ มันเป็นงัวแคระ งัวพันธุ์เตี้ยเลย มันเป็นงัวปกติเนี่ย
อ๋อ ข้อยบ่ได้ไปเบิ่ง ข้อยไปเบิ่งแต่หงส์ คู่ละ 50,000 น่ะ
งัวพันธุ์เตี้ย ตาหักตาหัก
มานาน้อยแล่นไปหยอกหงส์ หงส์รถย้าน
เขาบ่ได้ไปแต่ส่วนไก่ตีมัน มาลูก ไปข้างห้องกันนะมัน
เจ้าน่ะก็มื่นนะ ตักน้ำมาเทใส่เฮือน เจ้าก็มื่นแล้วน่ะ เอาเลย เอาเลย ไม่ได้หรอก เอาอันนี้เอา
เอา อันนี้เผ็ด เอา เดี๋ยว กินเลย <laughs> กิน เออ
คายออก
พออิ่มแล้ว กินไหม อะไรเด้อ ม่วงนี่สุกยัง ม่วงเอานี่ ใกล้สุกแล้ว ไม่สุกเลย
อยู่ต้นมันพุ่น มันต่อยไว้
ระวังมือเด้อ
หน่วยสุกก็มี เอาไฟโคมมันไปแย่งเอา
ไปไหน ไปไหน บ่ได้ไป
เฮ็ดเพียง เฮ็ดเพียง
เจ้าจักเล่น เอา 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 อ้วนเลยไปหน่อย
อ๋อ เย็นแท้มือนะ ที่เราทำน้ำแข็ง
เออ
อุ้ย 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 เย็นให้
มันเปียก เดี๋ยวจะไหนกัน ช่วยกิ้งออก ร้อน อากาศนอนดีขนาดบ่ได้แอร์บ่ได้ใส่เลยล่ะช่วงนี้ <laughs> มันเย็นดีพี่น้อง
ดีแล้วจะได้ประหยัดไฟ
แม่น
ค่าไฟเดือนละ 700-800
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำอวยพรเด้อที่พี่น้องมีให้ สำหรับค่ำคืนนี้คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องกันแล้ว อิ่มไปแหละ
โอ้ย พอแล้วพี่น้อง เผ็ด จาง เผ็ดบ่พอปลาแดก แต่หิวซื่อๆ แล้วนี่ บ่ได้กิน แล้วคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง สวัสดีค่ะ